الحمد لله الحمد لله الذي بشر المؤمنين بالنعيم المقيم وأنذر العاصين بالعذاب الأليم. أشهد أن لا إله إلا الله العليم الحكيم، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي المرشد الأمين وعلى آله وصحبه أولي الفضل المبين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وقال الله سبحانه وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال: ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. وقال وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حاسبوا أنفسكم من قبل أن تحاسبوا. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, พี่น้องที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านทุกคน ที่เรามาได้ร่วมกัน ทำการละหมาดวันศุกร์ มาพบปะ กับพ่อแม่พี่น้อง ต่อหน้าต่อตาได้ถามไถ่เรื่องทุกสุข ในรอบสัปดาห์ ในคุตบะห์ของวันนี้ จะพูดในหัวข้อการเตรียมตัวเพื่อความปลอดภัย ซึ่งการเตรียมตัวนี้เป็นสิ่งที่ศาสนาเราใช้ และเป็นเครื่องหมายของคนที่ไม่ประมาท คนที่ประมาทมักจะเจออุปสรรคและอันตรายอย่างมากมายข้างหน้า ส่วนคนที่ไม่ประมาท มักจะมีความปลอดภัย ฉะนั้นในบทที่หะดีษนบีกล่าว ฮาซิบูอันฟุซะกุมเจ้าจง สืบสวนสอบสวนตัวเองมินกับลุอันตูซะบูก่อนที่เจ้าจะถูกสอบสวน แน่นอนที่สุดคนธรรมดาปุถุชนทั่วๆไป ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่คนพิเศษ แน่นอนจะมีการสอบสวนอย่างละเอียดถี่ยิบ ทีนี้ก่อนที่จะมาถึงวันนั้น เราอยู่บนโลกใบนี้ยังมีลมหายใจอยู่ เราเป็นมุสลิม จะต้องมีการสักการะบูชากราบไหว้ทำการละหมาดอัลลอฮ์ทุกเมื่อเชื่อวัน วันละอย่างน้อยต้องห้าครั้ง ถ้าขาดไปก็ต้องชด ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจในการชดหรือ ไม่ละหมาดเลยก็ตาม บทลงโทษวันอาคิเราะห์ ตามคำพูดของท่านอิหม่ามชาฟีอี กล่าวไว้ว่าหนึ่งวักตูจะถูกเผาในนรกถึงห้าร้อยปี ฉะนั้น เรายอมชดดีกว่าเสียเวลา ห้าหก นาที แต่ละวักตูดีกว่าที่จะต้องถูกเผาในวันอาคิเราะห์ห้าร้อยปี ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์ใจดำหรือโหดร้ายกับเรา แต่มันเป็น สิ่งที่ถูกประทานแจ้งให้ทราบ ด้วยพระองค์อัลลอฮ์ผ่านลิ้นศาสดาและสักยนาโดยอาลิมอุลามะ พระองค์สัญญาทุกคนมีอีมาน พระองค์จะตอบแทนสวรรค์ยังไม่ต้องสงสัย แต่ใครจะเข้าก่อนหรือหลัง พระองค์ก็ไม่ได้ลำเอียงแต่ประการใด แต่พระองค์จะตอบแทนตามความเป็นจริงของแต่ละคน เราไม่อยากจะถูกเผา เราก็อย่าทิ้งละหมาด ถ้าเราทิ้งละหมาด ก่อนจะเข้าสวรรค์ เราต้องถูกเผาก่อน พ่อแม่เราซื้อชุดรายอ เจตนาเต็มเปี่ยมจะให้ลูกเขาใส่ในวันรายอ แต่เมื่อลูกเขา มอมแมมมอซอเขาไม่ให้ใส่เขาเขาบอกให้ไปอาบน้ำก่อน ชั้นใดก็ฉะนั้น อัลลอฮ์ไม่ให้เข้าสวรรค์ก่อนตราบที่บาปตราบใดที่บาปยังติดตัว ต้องไปชำระล้างบาปให้หมดซะก่อน ฉะนั้นการเตรียมตัวของเราผู้ที่จะเดินทางไปสู่โลกอาลัมบารซักและอาลัมอาคิเราะห์ แน่นอนที่สุดเราจะต้องละหมาดห้าเวลาให้ครบ สุนัตไม่ใช่ประเด็น เราจะตื่นตะฮัจญุดไม่ตื่นไอ้นั้นไม่ใช่ประเด็น ตื่นเราก็ได้บุญไม่ตื่นเราก็ไม่ได้บุญ แต่ห้าเวลานี้สิ ถ้าเราไม่ทำบทลงโทษรุนแรงมาก เราอย่าลืมนะครับไฟนรกร้อนกว่าไฟที่เราใช้บนดุนยาถึงเจ็ดสิบเท่า แค่ไฟที่เราย่างปลา หุงต้มแกงส้ม นั้นก็ร้อนพอแล้ว นับภาษาอะไรไฟนรกอันร้อนแรง เมื่อเรามีจิตสำนึกในความเป็นบาปของอัลลอฮ์แน่นอนเราจะละหมาดไม่ขาดถ้าเกิดขาดเราจะรีบชดอย่างทันทีทันใด และแน่นอนเมื่อเราละหมาดเราหวังความโปรดปรานละหมาด ก็ต้องละหมาดที่ใช้ได้ เมื่อละหมาดที่ใช้ได้แน่นอนต้องประกอบวิชาการในละหมาด ต้องรู้รุกลชารัตสุนัตอับอัตสุนัตไออะ และจะต้องมีมะริฟัตที่ชัดเจน เพราะถ้าเกิดเราละหมาดขาดรุกลชารัต การละหมาดของเราจะไม่ถูกนับ เพราะท่านนบีได้กล่าวชัดเจนอัลอามาลุบิลาอิลมิมารดูด อามัลอิบาดะห์โดยปราศจากความรู้มารดูดเขาจะถูกผลัก พูดภาษาบ้านๆมันยังใช้ไม่ได้ ทีนี้เราจะปล่อยให้ละหมาดของเราสูญเปล่ามีแต่รูปลักษณ์การละหมาดอย่างนั้นหรือ ก็เสียดายใช่ไหมล่ะ เมื่อเราเสียดายเราก็ต้องรู้เรื่อง เกี่ยวกับการละหมาด รูกลมันอยู่ตรงไหน ชารัตมันคืออะไร สุนัตอับอัตสุนัตไฮอะแยกกันยังไง ยิ่งพอเราจะละหมาดญะมาอะห์ด้วย มุอาฟิกมัสบุกต่างกันอย่างไร เราก็ต้องรู้ เพราะถ้าเราไม่รู้ เราจะได้ยังไงยี่สิบเจ็ดเท่า เพราะการละหมาดญะมาอะห์เป็นที่รู้กันทุกคนเพราะนบีกล่าวศอลาตุลญะมาอะห์อัฟฎอลมินศอลาติลฟัจรบิซัมอี บิซัมอินวะอิชรีนดะรญะ บิซัมอินวะอิชรีนดะรญะ ละหมาดญะมาอะห์ย่อมดีกว่าประเสริฐกว่าละหมาดคนเดียวถึงยี่สิบเจ็ดเท่า Tajuk khutbah pada hari ini tajuk persediaan diri untuk keselamatan. Pasal tiap-tiap orang hidup akan mati. Tak ada satu orang hidup tidak mati.
Apabila kita hidup akan mati, jikalau kita tidak bersedia, kita akan berjumpa akan kesusahan. Jikalau kita ada persiapan, kita akan dapat kesenangan dan kemenangan. Kita jangan lupa, diri kita akan duduk di dalam kubur seorang diri. Hari itu tiada, tidak ada siapa yang boleh menolongkan kita. Ibu bapa kita tidak berada sama dengan kita. Anak beranak kita tidak ada bersama dengan kita. Selalu itulah kita akan bersedia-sedia untuk peribadi kita ibadat kepada Tuhan lima waktu. Jangan berhenti, jangan putus. Jikalau kita meninggalkan satu waktu, segeralah dengan qada dan taubat. Kerana jikalau kita tidak mengqadakan sehingga kita mati belum diqada, belum ditaubat, jikalau Tuhan tiada maaf, kita akan dibakar dalam api neraka lima ratus tahun. Azab yang Tuhan akan balas kepada tarikus salat, orang yang meninggal sembahyang. Kalau kita orang berakal, baiklah kita qada dengan merugikan masa tak sampai sepuluh minit. Lebih baik daripada kita dibakar di dalam neraka jahanam lima ratus tahun. Apabila kita memang akan buat sembahyang lima waktu sehari semalam, memang juga kita kena ada ilmu berkenaan dengan amal kita. Di mana rukun dia, di mana syarat dia, apa perbeza di antara sunat ab'ad dengan sunat hay'ah. Ilmiah macam itu memang kita kena ada. Pasal ilmiah bersangkut dengan ibadat kita tiap-tiap hari. พี่น้องครับ แน่นอนที่สุด ทุกอิบาดัตในอิสลามจะมีความรู้ประกอบเสมอ ไม่มีอิบาดัตใดในอิสลามทำแล้วทำเรื่อยเปื่อยผิดถูกช่างหัวมันก็ให้ได้ทำไม่มีนะครับ ฉะนั้นการเรียนรู้ในอิสลามถือว่าสำคัญมาก จนนบีกล่าวว่ามันคอรญะฟีตะลบิลอิลมิกานะฟีซะบีลิลลาฮิฮัตตายัรญิอะ คนที่ออกจากบ้านเพื่อแสวงหาความรู้ศาสนา เขาอยู่ ในสภาพได้รับผลบุญดุจประดังผลบุญคนทำสงครามศาสนาทีเดียว ทั้งที่คนทำสงครามศาสนาชีวิตของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย มีพยันตรายรอบด้าน ในขณะที่เราออกจากบ้านแสวงหาความรู้ ไม่ลำบากถึงขนาดนั้น ถามว่าทำไมถึงศาสนาให้ความสำคัญ ถึงขนาดเปรียบเทียบกับคน รบในสงครามทั้งที่ไม่ได้เสี่ยงชีวิตเลย เพราะศาสนาจะอยู่ได้ด้วยคนอาลิม คนจะอาลิมได้ด้วยการเรียน ที่มีคนอาลิมในวันนี้เพราะมีคนเรียนในอดีต และถ้าในวันนี้ไม่มีคนเรียนในอนาคตก็ไม่มีคนอาลิม นี่คือความจริง ทุกอย่างมีเหตุและมีผล เช่นกันถ้ามีแต่คนอาเลมไม่มีนักรบ คนอาเลมอาจจะถูกฆ่าอย่างง่ายดาย เพราะมีแต่คนขี้ขลาดไม่กล้ารบกับศัตรูของอัลลอฮ์ ทั้งที่การรบเพื่อศาสนา ไม่มีคำว่าแพ้ แพ้ก็ชนะชนะยิ่งชัดว่าชนะ แพ้ เราตาย อัลลอฮ์เตรียมเสบียงสวรรค์จันนะห์ให้กับเรา ชนะเราไม่ตาย เรามีศักดิ์ศรีบนดุนยา ผลบุญมากมายหนักตาจ้างวันอาคิเราะห์รอเราอยู่ ฉะนั้นใครก็ตาม ที่รบในสมรภูมิเพื่อ ดำรงซึ่งศาสนาอิสลาม ผู้นั้นคือผู้ที่ล้ำค่าในทัศนะของอัลลอฮ์ เช่นเดียวกัน คนออกจากบ้านแสวงหาความรู้ ออกจากบ้านเพื่อเผยแพร่ความรู้ เขาก็เป็นคนล้ำค่าเช่นเดียวกัน ความรู้ในอิสลามถูกประทานมา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่แล้ว ทำไมถึงมาอยู่ยังอยู่ยังครบจนกระทั่งปัจจุบัน เพราะมีคนสืบทอดจากยุคสู่ยุคจากยุคสู่ยุค ถ้าไม่มีคนสืบทอด ก็หายระหว่างทาง ฉะนั้น คนที่สืบทอดแห่งความดีเหล่านั้นวิชาการดีๆเหล่านั้น ถึงเขาจะลมหายใจจากมานานแค่ไหนแล้วก็ตาม คนรุ่นหลังคนรุ่นหลังและรุ่นเราที่ใช้ปฏิบัติใช้ศรัทธา เขาก็มีส่วนร่วมความดีในส่วนนั้น เพราะด้วยอัสบาบของเขาถึงยังคงมีความรู้ในอิสลามในวันนี้ Orang yang membuat ilmu semenjak daripada dulu turun ke turun. Undang-undang Islam, ilmiah Islamiyah yang diturun oleh Allah kepada Rasul seribu empat ratus tahun lebih. Betapa sekarang masih ada? Kerana ada orang yang membawa turun ke turun. Orang yang membawa ilmu agama, membawa kebenaran, jikalau dia masih mati berpuluh ribu atau beratus tahun lalu, tetapi orang sekarang yang dapat ilmiah, yang dapat amal, sekarang orang yang mati itu akan dapat juga. Pasal sebab dialah orang sekarang yang ada ilmu, yang beramal boleh. ฉะนั้น การพกพาความดีการเผยแพร่ความดีการยืนหยัดบนความถูกต้อง ย่อมล้ำค่าเสมอ พี่น้องครับ บนโลกใบนี้มีจริงกับเท็จ มีกาเฟร กับอิหม่าม ถ้าไม่มุมินก็คือกาเฟร จะไม่มีระหว่างนะมุมินก็ไม่กาเฟรก็ไม่ไม่มี เท็จกับจริงถ้าไม่เท็จก็จริงถ้าไม่จริงก็เท็จ ท่านนบีเราพามาเน้นคุณธรรม เรื่องริสกี อัลลอฮ์รับรอง แต่ถ้ายะฮูดีมันเน้นวัตถุธรรม คุณธรรมมันทำลายหมด ฉะนั้นเราจะรักษาแนวทางนบีเราต้องเน้นคุณธรรม เน้นความรักความสมัครสมานความสามัคคี เราอย่าลืมว่า โอกาสที่เราจะมีลมหายใจเข้าออกในวันข้างหน้าโอกาสที่เราจะเรียนรู้ศาสนาโอกาสที่จะทำอิบาดัตเพื่อเสบียงของเราไปในภายภาคหน้าเราไม่รู้เลยว่าเหลืออีกกี่วันกี่เดือนหรือกี่ปี แต่โอกาสนั้นยังไงมันก็ต้องมาถึงไม่วันใดก็วันหนึ่ง แค่ไม่รู้หรอกว่าจะมาถึงเมื่อไหร่แต่ถึงแน่นอน เพราะเป็นสัจธรรมที่อัลกุรอานบอกกุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาตทุกชีวิตย่อมลิ้มรสความตาย ความตายตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัว พอตายเข้าไปแล้วเขาพาเราเหมือนเขาพาคนอื่นที่เราเห็นนั่นแหละ พาไปฝังโดดเดี่ยวเดียวดาย เมียที่บอกรักเรานักหนา มันไม่ได้ไปไปนอนกับเราด้วย ลูกที่บอกว่าเป็นห่วงเรานักหนาเขาก็ไม่ได้ไปอยู่กับเราด้วย ครูที่บอกเป็นห่วงเราห่วงนักห่วงนะเขาก็ไม่ได้มาช่วยตอบคำถามมุงกัรนาเกตให้กับเรา ฉะนั้น ตอนที่มีโอกาสมีชีวิตมีลมหายใจตายังดีหูยังดี แสวงหาวิชาเถิด ยังไงมันก็ไม่ขาดทุน แต่ถ้าเราเผลอเรอผลัดวันประกันพรุ่งทั้งที่วันเวลามันไม่เคยคอยใคร เดี๋ยวพอถึงเวลา เราจะเสียใจ เสียใจตอนนั้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีความดีให้กับเราได้เลย และเราอย่าลืม เป็นจริงที่เราเห็นกันต่างๆมนุษย์เปลี่ยนไปตลอดเวลาโลกก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาแม้กระทั่งผู้คนอุปนิสัยใจก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือศาสนาของอัลลอฮ์หลักอะกีดะห์อันบริสุทธิ์ฮุกมที่ถูกประทานโดยอัลลอฮ์ใครก็จะเปลี่ยนไม่ได้ ฉะนั้นฮุกมเดิมมาอย่างไร ยึดอย่างนั้น อากีดะห์เดิมมาอย่างไรยึดอย่างนั้น ต้องเข้าใจที่เดิมที่มาที่ไป ถ้าเราเรียนศาสนา ให้เรียนแต่แม้กระทั่งคำคำหนึ่งอาศัยเดิมคำนี้มาจากไหน นั้นต่อเรารู้ครับต่อเราเข้าใจ แต่ถ้าเราเรียนแค่เผยเผยเผินเผิน อ่ะอันนั้นเราต้องเรียนต่อไปเรื่อยๆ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 ก็ดีกว่าไม่ได้เรียนเลย และแน่นอนที่สุดนะครับ ถึงเราจะร่ำรวยขนาดไหน กินยาดีขนาดไหนอาหารเกรดเอขนาดไหน จะรักษาสุขภาพยังไง จะไปตึงดึงผิวให้มันตึงตลอดเวลา กี่ครั้งต่อปีก็แล้วแต่ ผลสุดท้าย เราก็ตายอยู่ดีนั่นแหละ เพราะมันเป็นสัจธรรม และอัลลอฮ์จะตอบแทนตามความเป็นจริงไม่ใช่ตามความรู้สึกของเราไม่ใช่ตามความต้องการของเราแต่ตามความเป็นจริง เราอายุแปดสิบมีสตางค์ไปตึงไปดึงผิวหนังดึงหน้าดึงคอดึงสารพัดจะให้ดูเต่งตึงเหมือนสิบแปด มันตึงแต่ภายนอก ข้างในมันรวนเหมือนวัยแปดสิบนั่นแหละ มันไม่สามารถจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ การอุสฮอของมนุษย์มันก็ได้แค่นั้น และท้ายสุด เมื่อเกิดเป็นเด็ก ปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัย ท้ายสุดมันก็ตาย เป็นสัจธรรมที่ถูกสร้างมา อัลลอฮ์ได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้แบบนั้น คนเฒ่าคนแก่คนโบราณก็ยังพูด ความสัตย์จริงของมนุษย์กินสัตว์กินพืชยืดชีวิต พืชมีสิทธิ์กินดินสิ้นสงสัย วัฏจักรเวียนมาน่าสนใจ ผลสุดท้ายผืนดินก็กินคน สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนเตรียมตัว อย่าประมาทไม่ว่าเรื่องการใช้ชีวิตและเรื่องการศาสนาเรื่องอิบาดะห์อะไรต่างๆและให้มีความรักสมัครสมานสามัคคี ไม่มีประโยชน์อันใดในการทะเลาะเบาะแว้ง ยิ่งจะทำให้ช้ำกับช้ำอ่อนแรงและอ่อนแรง สามัคคีคือพลังสามัคคีดีที่สุดนบีก็ยังห้ามไว้ลาตัคตลิฟูฟะอินนะมันกับละกุมอิคตะลฟูฟะฮะละกุ เจ้าอย่าขยันขัดแย้งเลยเพราะในอดีตกลุ่มก้อนที่แข็งแรงเมื่อมันขัดแย้งแล้วมันก็พินาศสิ้น เห็นไหมครับ ฉะนั้น รักกันดีกว่าเกลียดสามัคคีดีกว่าแตกแยก หาความรู้ดีกว่าเพิกเฉย อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมมันอามิลศอลิฮันฟะลินัฟซิฮ์วะมันอะซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามินลิลอาบีด บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลลอฮุมศ็อลลิ الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرى. أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين وكل من هو عدو للدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.